ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นงอ3อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมา งอ5คู่ต่อสู้นำเรือไปกดขุน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโยกม้าลงไปคอ6เตรียมนำม้านะครับมารุกที่ขอ4คู่ต่อสู้ เดินเบี้ยชอ3ไปชอ4ครับ อาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำม้ามารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุน ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านมองเห็นว่าเรือของคู่ต่อสู้ ออกไปไหนไม่ได้นะครับ จึงวางแผนที่จะขังเรือนะครับ เพื่อจับกินนะครับผมท่านเลือกถอยโคนลงไปครับ จังหวะต่อไปเตรียมถอยเม็ดนะครับไปไล่กินเรือ ดังนั้นจังหวะที่คู่ต่อสู้เดินเบี้ยชอช้าง4ไม่ยอมดึงเรือถอยกลับมาถือว่าพลาดนะครับ เพราะถ้าเรือถูกกินก็จะเป็นรองสักหมากนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงโคนขึ้นไปคอ4ครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับผม เตรียมเปิดเม็ดรุกกินเรือนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ยครับกินรุก อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้หลบขุนจากตากด อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดไปไล่กินเรือครับ จังหวะนี้นะครับถ้าคู่ต่อสู้อยากที่จะช่วยเรือแล้วไปเดินโคนรุกตานี้นะครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านจะใช้เรือนะครับแลกโคนกับม้าเลยนะครับ จะเห็นว่าเรือของคู่ต่อสู้ก็ยังหลบไปไหนไม่ได้นะครับก็จะแพ้ง่ายนะครับ ดังนั้นดีที่สุดคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เรือนะครับกินโคนรุก อาจารย์นกกระจิบใช้ม้าถอยไปกิน คู่ต่อสู้ใช้โคนนะครับกินเบี้ยไล่ม้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านเลือกถอยม้าลงไปจอ7ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปปลุกนะครับ เกาะกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยขุนนะครับไปผูก คู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นไป ผูกโคนครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปเกาะกินเบี้ยจุดอ่อนคู่ต่อสู้ครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ ถอยม้านะครับมาผูก เมื่อคู่ต่อสู้ถอยม้าท่านอาจารย์นกกระจิบได้โอกาสนำเม็ดนะครับมาไล่โคน จะเห็นว่าโคน เริ่มที่จะ เสียหลักนะครับ คู่ต่อสู้เลือกเดินโคนไปที่ขอไข่6ครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโยกม้านะครับมาเกาะกินเบี้ยจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนไปผูกครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอช้าง8เตรียมเปิดม้ารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้ามาป้องกันครับ ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านมองเห็นว่า ถ้านำขุนนะครับเบียดหมากขึ้นมา จะได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับ ท่านจึงนำขุนนะครับบุกขึ้นมาคอ6เตรียมไหลขุนขึ้นมานะครับ คู่ต่อสู้เดินเบี้ยริมไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับขึ้นมางอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับบุกขึ้นมาคอ4คู่ต่อสู้เดินโคนขึ้นไปขอไข่7อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอ3ครับ มาเกาะม้าคู่ต่อสู้กับเม็ดนะครับ จังหวะต่อไปอาจารย์นกกระจิบจะใช้ม้ามารุกเมื่อคู่ต่อสู้หลบขุนเรือของอาจารย์นกกระจิบจะมาซ้ำแล้วก็ได้กินม้านะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องยอมเสียเม็ดนะครับจึงเลือกเดินม้าขึ้นไปชอช้าง3จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกครับ คู่ต่อสู้ดึงขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบกินเม็ดฟรีครับผม คู่ต่อสู้ถอยโคนมาที่คอ6อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปจับกินเบี้ยหงายครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมาผูก อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลอง ฝ่ายคู่ต่อสู้มองตำแหน่งนี้แล้วนะครับป้องกันไม่ไหวนะครับ จึงยอมแพ้อาจารย์นกกระจิบไปครับผม